ใช่ร้านนี้หรือเปล่าคะ
มาถูกแล้วค่ะ
ผมหิวข้าวมากเลยอ่ะ
รีบกินซะ
บุญคุณครั้งเนี้ยผมจะจำไปจนตายเลยครับ
กินเสร็จเนี่ยก็ออกไปเลย
พูดได้เนาะความจริงแล้วก็รังเกียจนั่นแหละ
อ่ะรีบกินซะ กินเสร็จเนี่ยก็ออกไปได้เลยนะ มีเงินเมื่อไหร่เนี่ยค่อยเอามาให้ฉัน
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่นี่เป็นคนดีจริงๆเวลาเห็นใครเดือดร้อนหรือว่าขอความช่วยเหลือเนี่ยพี่ก็จะยื่นมือมาช่วยตลอดเลยครับ ขอบคุณมากนะครับบุญคุณครั้งเนี้ยผมจะจำไปจนตายเลยครับ
บุญคงบุญคุณอะไรกันล่ะ ฉันก็แค่อยากช่วย แต่ช่วยได้เท่าที่ช่วยไหวนะ กินเสร็จเนี่ยก็ออกไปเลย เดี๋ยวพักเที่ยงเนี่ยลูกค้าไม่มีโต๊ะนั่งเอา
ทำเป็นคนดีแบ่งข้าวให้กิน <laughs> คนเราอะเนาะถ้าเห็นใครลำบากก็ต้องช่วยเหลือเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว กินเสร็จรีบออกไปได้เลย พูดได้เนาะความจริงแล้วก็รังเกียจนั่นแหละ พวกทำดีเอาหน้า
ร้านนี้หรือเปล่าเนี่ย แม่ค้าคะใช่ร้านนี้หรือเปล่าคะที่มีมะละกอผัดไข่ค่ะพอดีว่าฉันเนี่ยตามมาจาก GPS แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามาถูกร้านหรือเปล่า
อ๋อ มาถูกแล้วค่ะ ถ้าแถวนี้เนี่ยก็มีแค่ร้านฉันนั่นแหละที่ขายแบบนั้น เมนูอื่นก็มีนะคะ ลองเลือกดูก่อนจะกินอะไรก็สั่งฉันได้เลย
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะฉันเอาเมนูมะละกอผัดไข่ดีกว่าเพราะว่าฉันตั้งใจมากินนะคะ
อ๋อ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราสักครู่นะคะ
อ๋อนี่ไงป้าย
ไม่ต้องเก็บ วางไว้ตรงนั้นแหละ กินเสร็จก็ออกไปได้เลย เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ครับขอบคุณพี่มากเลยนะครับพี่นี่ทั้งสวยแล้วก็ใจดีมากๆเลย <laughs> แหมแสดงละครเก่งจริงๆแต่เสียใจด้วยนะเพราะว่าฉันเนี่ยรู้หมดทุกอย่าง จะมีด้วยเหรอช่วยคนอื่นแบบฟรีๆแบบไม่หวังผลประโยชน์
พูดอะไรของเขาอ่ะ ขอกินฟรีอะไรวะ
ของคุณลูกค้าได้แล้วนะคะมะละกอผัดใส่ไข่ราดข้าว ถ้าน้ำเนี่ยจะกินก็เปิดกินได้เลยนะคะ คนละ10 บาท
อ๋อขอบคุณค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจะมีคนทำเมนูนี้อยู่อ่ะที่บ้านฉันเนี่ยปลูกมะละกอก็หลายม่อนดอยไม่มีใครทำเมนูนี้กินเลยค่ะ
แต่ก็ไม่ค่อยมีใครมากินหรอก นานๆทีจะมีคนมาสั่ง ว่าแต่คุณทำงานแถวนี้เหรอคะ มีคุณหน้าเลย
ใช่ค่ะพอดีว่าฉันเพิ่งย้ายมาทำงานที่นี่ค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง งั้นตามสบายเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ อือหือหอมมากๆแม่ค้าอายุก็น้อยนะทำเมนูโบราณด้วยเหรอ อ้าวนั่นผู้ชายคนนั้นนี่ โห น่าสงสารจัง นี่แหละ คุณคะ คุณ
เฮ้ย ใครมาปลุกวะ ไม่เห็นหรือไงว่าคนนอนอยู่อะฮะ ที่บ้านไม่สั่งสอนหรือไงว่าถ้าคนนอนอยู่อย่าไปปลุกเขา อ๋อแต่งตัวก็ดูดีมีการศึกษาแต่มารยาทเนี่ยไม่มีเลยนะ
โอ้โหคุณทำไมพูดจาแบบเนี้ยที่ฉันเรียกคุณเนี่ยเพราะฉันเอาผ้ามาให้ค่ะ แหมคนอุตส่าห์หวังดีแต่ไม่คิดเลยนะคะว่าจะพูดจาแบบเนี้ย
แหม เอาผ้าห่มมาให้ฉันถามฉันหรือยังว่าฉันอยากได้ไหมดูสิร้อนจะตายห่าอยู่ละใช้หัวสมองส่วนไหนคิด ถ้าอยากช่วยฉันจริงแล้วก็เอาเงินมาให้ฉันสิแล้วฉันเนี่ยจะไปเช่าโรงแรมหรูๆนอนเอามาสิเอามา
ฉันไม่มีเงินให้คุณหรอกค่ะ นี่คุณฉันจะบอกให้นะคะถ้ายิ่งคุณทำแบบนี้ต่อไปอ่ะจะไม่มีใครช่วยคุณค่ะและคุณเองนั่นแหละที่จะเสียใจอ่ะ
ไม่ต้องมาสอนฉันก่อนที่จะช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยเอาตัวเองให้รอดก่อนไหมแล้วนี่พามเสร็จหรือยังถ้าพามเสร็จแล้วก็รีบออกไปซะเกะกะคนเขาจะหลับจะนอน
ฉันว่าละทำไมชีวิตเนี่ยถึงเป็นแบบนี้ที่แท้เนี่ยก็เพราะปากพาซวยนี่เอง นี่ฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะคะปากดีแบบเนี้ยจะอยู่ได้อีกสักกี่ปีอะ
เออฉันจะบอกให้นะว่าฉันนี่แหละอยู่ได้แน่นกว่าพ่อกว่าแม่แกซะอีกจำใส่หัวกะโหลกไว้ซะ
เฮ้ย คนอุตส่าห์ช่วยแท้ กลับเป็นแบบนี้เหรอ ทำคุณบูชาโทษ
โอ้ พี่ครับช่วยผมด้วยครับผมหิวข้าวมากเลยอ่ะผมไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับโอ้ยเจ็บท้อง
อ้าว ถ้าไม่ได้กินข้าวเนี่ยทำไมมาหาพี่ล่ะ มามามานั่งก่อนเดี๋ยวทำอะไรกิน รอนี่ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ทำอะไรให้กิน
ครับขอบคุณพี่มากเลยนะครับ นั่นนี่ งงจริง
อันนี้รีบกินนะมันกำลังร้อนอยู่มันอาจจะไม่ได้น่ากินหรอกแต่ว่าพี่เนี่ยทำสูตรฝีมือแล้วนะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นี่ทำไมแกถึงเอาเศษข้าวให้ฉันกินเนี่ย อ๋อแกโกรธฉันใช่ไหมที่ฉันมาขอข้าวแกกินฟรีอ่ะเออถ้าไม่อยากให้ฉันก็ไม่กินหรอกเว้ย
เออไม่กินก็ไม่ต้องกินชีวิตอาภัพนี่จะปากดีนะถึงว่าล่ะเป็นแค่คนจรจัดบ้านก็ไม่มีให้อยู่ข้าวก็ไม่มีให้กินปากแบบนี้ไงถึงไม่มีอะไรสักอย่างอ่ะฉันจะบอกให้นะคนจรจัดแบบแกเนี่ยมีสิทธิ์เลือกได้เหรอว่าจะกินอะไรหรือไม่อยากกินอะไรและข้าวที่ฉันทำมาให้เนี่ยมันเป็นข้าวที่ฉันทำสุดฝีมือไม่ใช่เศษเหลือจากลูกค้าเลยถ้าแกไม่อยากกินเนี่ยก็ไสหัวไปจากร้านฉันอย่ามาเหยียบหน้าร้านฉันอีกเพราะว่าร้านฉันเนี่ยไม่ต้อนรับคนจรปากหมาแบบแกออกไป
เออฉันก็ไม่อยากมาเหมือนกันไอ้ร้านกระจอกกระจอกข้างทางแบบเนี้ย ถ้าไม่ให้ฉันก็ไม่งอเว้ยคนอื่นที่เขาจริงใจแล้วก็ไม่ตอแหลแบบแกเนี่ยมีตั้งเยอะ
เออถ้าไงนี่ก็ไสหัวไปนะไปร้านไหนก็ไปเลยอย่ามาเหยียบหน้าร้านฉันอีกไป
เออ
โห แม่ค้าด่าคนจรงั้นเหรอ ทำไมใจดำแบบนี้ ไม่กินดีกว่าไม่น่าสนับสนุนหรอก
คุณลูกค้าคะจะกินอะไรเนี่ยเข้ามาสั่งได้เลยนะคะเดี๋ยวฉันทำให้ค่ะเข้ามานั่งในร้านก่อนค่ะ
ไม่เอาดีกว่าขนาดคนจรอ่ะแม่ค้ายังไล่ออกจากร้านได้ลงคอเลยไปกินร้านอื่นดีกว่า
คุณลูกค้าคะเดี๋ยวก่อนสิคะคุณลูกค้ากลับมาก่อนค่ะคุณเข้าใจผิดแล้วนะคะ อะไรวะเนี่ย นอกจากจะเสียข้าวฟรียังเสียลูกค้าอีกอะ รู้งี้นะช่วยคนแบบนี้ตั้งแต่แรกหรอก
เฮ้ย นี่แกยังกล้าเอารถของแกเนี่ยมาจอดตรงนี้เหรอจอดขวางทางฉันไหมแกรู้ไหมว่าแถวนี้มันถิ่นใครรีบเอารถของแกไปจอดที่อื่นเดี๋ยวนี้ออกไปซะออกไป
ที่นี่อ่ะมันที่สาธารณะฉันจะจอดตรงไหนก็ได้อย่ามาทำตัวขวางโลกแบบนี้เลย เอาเวลามาว่าฉันเนี่ยไปทำตัวเองให้มันดูดีแล้วก็มีเงินกว่านี้ไหมเวลาตายเนี่ยจะได้มีเงินเผาศพตัวเองไง
ไม่ต้องมาสั่งฉัน ฉันเนี่ยไม่ต้องการให้คนรวยๆแบบแกเนี่ยมาสงสารหรือว่ามาเห็นใจฉันหรอกนะ แหม ทำเป็นคนดีเอาของมาให้ที่แท้ก็เอาเศษของเหลือมาบริจาคให้ฉัน ผ้าที่แกให้ฉันมาเนี่ยไม่ต่างอะไรจากผ้าเช็ดตีนหรอกนะ
เออไม่เอาก็ไม่ให้ไม่น่าเสียเวลามาคุยด้วยเลยเฮ้ย ฉันจะจอดตรงนี้
น้อย ให้มันรู้ซะบ้างว่าคนจนแบบฉันเนี่ยก็กล้าด่าคนรวยแบบแกเหมือนกัน ถึงฉันจะจนแต่ฉันเนี่ยก็ไม่ยอมใครหรอกเว้ย
โห ด่าทุกคนที่ช่วยเหลือเขา แสดงว่าร้านค้าเมื่อกี้ ต้องไปด่าเขาก่อนแน่นอนเลยแม่ค้าถึงไล่ออกจากร้านแบบนั้น ไม่ไหวเลย
พี่ครับ พี่ช่วยเลี้ยงข้าวผมสักมื้อได้ไหมครับพี่ผมไม่ได้กินอะไรมา3 วันแล้วอ่ะพี่ช่วยซื้อ KFC ให้ผมหน่อยได้ไหมนะครับพี่นะครับ
ฉันไม่วันช่วยแกหรอกนะถึงฉันช่วยไปแกก็ด่าฉันอยู่ดีคนที่ไม่รู้จักสำนึกบุญคุณแบบแกฉันไม่ช่วยหรอกเว้ย
อ้าวพี่พูดเรื่องอะไรอ่ะไม่เข้าใจเลยพี่กลับมาก่อน พี่ผมว่าแล้วช่วยผมหน่อยนะนะครับพี่
เลิกแสดงละครสักทีแถวนี้เขารู้หมดละว่าแกเป็นคนยังไงเก่งมากไม่ใช่เหรอจะขอข้าวคนอื่นเขากินทำไมฮะหยุดเอาความสงสารมาหลอกคนอื่นสักทีคิดว่าพวกฉันจะโง่ให้แกหลอกง่ายๆแบบนี้เหรอฮะ
พี่ครับผมขอโทษด้วยนะครับที่ผมพูดไม่ดีใส่พี่เพราะว่าผมโมโหหิวนะครับ นะครับพี่ขอร้องเถอะช่วยผมนะครับ นะครับพี่ช่วยผมเถอะถือซะว่าช่วยคนยากไร้แบบผมนะครับนะครับพี่ขอร้องเถอะ
โอ๊ย
โอ๊ย
ที่ตอนทำไม่คิดพอมาตอนนี้บอกว่ารู้สึกผิดมันสายไปแล้วล่ะต่อไปนี้เนี่ยคงไม่มีใครช่วยแกละอยากรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงไม่ช่วยเพราะปากของแกไงล่ะ สันดอนยังพอแก้ได้แต่สันดานเนี่ยมันแก้ยาก
พี่ครับผมขอโทษนะครับผมสำนึกผิดแล้ว พี่ช่วยซื้อข้าวให้ผมหน่อยนะถ้าผมไม่ได้กินข้าวเนี่ยผมต้องตายแน่ๆนะครับพี่ซื้อข้าวให้ผมหน่อยนะพี่
โอ๊ยปล่อยฉันนะอีสกปรกเนื้อตัวก็สกปรกจิตใจยังสกปรกอีก
โอ๊ย โอ๊ย พี่กลับมาก่อนพี่ผมขอโทษ โอ๊ย หิว พี่กลับมาก่อน โอ๊ย